เคยไหมครับ เวลาคุยกับใคร แล้วรู้สึกว่าทำไมอีกฝ่ายไม่ฟังเลย หรือเราผิดอะไรถึงกลายเป็นคนที่แพ้ทั้งที่พูดถูก ผมเคยอยู่ในวงสนทนาที่จบลงด้วยความอึดอัด ทั้งที่ไม่ได้มีใครผิด แต่เพราะเราต่างอยากชนะมากกว่าอยากเข้าใจกันและกัน หนังสือคิดก่อนเถียงไม่ได้สอนให้เถียงเก่งขึ้น แต่มันสอนให้เราเข้าใจว่าการเถียงที่ดีคือการเชื่อมโยง ไม่ใช่การเอาชนะ และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนวิธีคิดของผมไปตลอดชีวิตครับ ณัฐการเริ่มเล่าถึงเรื่องง่ายๆที่เราทุกคนเจอในชีวิตประจำวัน เช่น เวลาที่เราอยากอธิบายอะไรให้ใครฟังแล้วเขาเข้าใจผิด หรือแม้แต่เวลาที่ต้องเถียงกับเพื่อนร่วมงาน แต่กลับจบลงด้วยความเกลียดชัง หนึ่งในบทที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ บทที่พูดถึงกับดักของความถูกต้อง เพราะผมเองก็เคยมั่นใจในความคิดของตัวเองมาก จนกลายเป็นคนที่พูดเพื่อเอาชนะ ไม่ใช่เพื่อเข้าใจ ผู้เขียนบอกไว้ว่า คนเรามักคิดว่าตัวเองรู้มากพอ จนลืมถามว่า อีกฝ่ายมีข้อมูลอะไรที่เรายังไม่รู้บ้าง เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ตอนทำโปรเจกต์กับเพื่อนร่วมทีม วันนั้นผมเสนอแผนงานอย่างละเอียด แต่เพื่อนอีกคนค้านขึ้นมาทันทีว่า แบบนี้เสียเวลาเกินไป ตอนนั้นผมหัวร้อนมาก คิดในใจว่า คุณจะมารู้อะไรกับงานที่เราทำมาเป็นอาทิตย์ แต่พอผมหยุดคิด แล้วลองถามเขาเบาๆว่า มุมมองของคุณคืออะไรเหรอ เขาอธิบายว่า มีประสบการณ์จากโปรเจกต์ก่อนที่ทำคล้ายกันแล้วล้มเหลว เขาไม่คัดค้านเพราะอยากขัด แต่เพราะอยากให้เราหาทางใหม่ที่ดีกว่า จากความเถียงกลายเป็นบทสนทนา จากคู่แข่งกลายเป็นทีมเดียวกัน หนังสือไม่ได้สอนให้เราเถียงให้ดีขึ้น แต่สอนให้เรารู้ว่าการอยู่ร่วมกับคนที่คิดต่างไม่ใช่เรื่องผิด มันคือโอกาสในการเรียนรู้ มีบทหนึ่งพูดถึงเรื่องขอบเขตของการโต้แย้ง ณัฐการแนะนำว่าก่อนจะเถียงให้ถามตัวเองก่อนว่าเราคุยเพื่ออะไร เพื่อเอาชนะหรือเพื่อเข้าใจ ผมเคยมีปัญหากับคนในบ้าน เพราะเรื่องเล็กน้อยอย่างจัดของในบ้าน แม่ผมชอบเก็บของตามสไตล์ตัวเอง ส่วนผมชอบให้ความเป็นระเบียบ เราทะเลาะกันบ่อย จนผมเถียงไปว่าแม่ไม่มีเหตุผลเลย แต่พอหยิบแนวคิดจากหนังสือมาใช้ ผมเปลี่ยนคำพูดจากแม่ผิด เป็นแม่คิดยังไงถึงชอบแบบนี้ ผลก็คือแม่ยิ้ม แล้วก็เล่ามาว่าเธอเติบโตมาแบบไม่มีพื้นที่ส่วนตัว การเก็บของไว้ใกล้ๆทำให้รู้สึกปลอดภัย แค่เปลี่ยนวิธีคิด วิธีพูด ความขัดแย้งก็กลายเป็นความเข้าใจ สิ่งที่คิดก่อนเถียงทำให้ผมรู้ ไม่ใช่แค่วิธีโต้แย้งอย่างมีเหตุผล แต่คือทักษะการฟังที่แท้จริง เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกคน แต่เราสามารถเข้าใจเขาได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง ทุกการสนทนาไม่ใช่สนามรบ แต่มันคือโอกาสในการสร้างสะพานระหว่างความคิดเราและความจริงของเขา หากคุณกำลังเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มีแต่การปะทะ หรือรู้สึกว่าคนรอบตัวไม่เข้าใจเราเลย ผมแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนวิธีเถียงของเรา แต่มันเปลี่ยนวิธีคิดก่อนที่เราจะเริ่มพูดครับ